ท่านเลยนะคะสำหรับงวดนี้เหมือนเดิมเลยวันนี้เราจะมาลงเลขกำลังวันก่อนนะคะงวดนี้เป็นงวดประจำวันที่16ธันวาคม2567หวยออกวันจันทร์แรม1ค่ำเดือน1ปีมะโรงค่ะเลขดาวเด่นวางเลยนะคะ1 2 8 6ตัวเลขนี้ชี้ชัดเจนมากๆค่ะตัวเลข4ตัวนี้มีโอกาสมาแน่นอนเพราะว่ามาไปถึง2งวดแล้วนะคะก็คือ12กับ16ค่ะจับคู่รวยเป็น12 18 16 28 26แล้วก็86ค่ะสำหรับใครที่ดูอยู่และเลือกไม่ได้จริงๆก็ทักมาหาอาจารย์ส้มปรึกษาได้ฟรีๆเลยนะคะทักมาด่วนที่แอดส้ม FC ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะมีแอดนำหน้าแอดส้ม FC ID ไลน์นี้เท่านั้นทักก่อนรู้ก่อน3ตัวตรงหรือว่าเลขเน้น2ตัวถ้าอยากได้ก็ต้องรีบทักมาขอที่อาจารย์ส้มได้เลยค่ะเอาล่ะสำหรับงวดนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขึ้นปกเป็น10ธันวาคมวันรัฐธรรมนูญค่ะแน่นอนว่าเมื่อไหร่ที่กองสลากขึ้นตัวเลขเมื่อนั้นหวยก็จะออกเลขนั้นทันทีมาอย่างน้อย1ตัวนะคะสำหรับงวดนี้นะคะอาจารย์ก็จะวางเน้นตัวเลขที่กองสลากใบให้เลยไม่ต้องซื้อตัวอื่นไม่ต้องเก็งเลขอื่นเลยนะคะเพราะยังไงงวดนี้หวยจะต้องมีเลข1และเลข0วันที่10วันรัฐธรรมนูญค่ะเลข1กับเลข0จะตีเลขเป็นอะไรได้บ้างนะคะถ้าเลข1จับคู่รวยจะเป็น1246ค่ะ2ตัวตรงซื้อเลย12 14 16 24 26แล้วก็46นะคะสำหรับงวดนี้ที่ดังที่สุดเลยก็คือ24 26และก็46นั่นเองนะคะย้ำอีกหนึ่งรอบเลขที่ดังในงวดนี้เจ้ามือเตรียมปิดรับทุกแผงใครซื้อได้คนนั้นรวยก็คือ24 26และก็46นั่นเองค่ะสำหรับเลข0ที่กองสลากแอบใบและซ่อนไว้นะคะถ้าจะซื้อเลข0มีซื้อคู่ไม่กี่ตัวได้แก่0639ค่ะจับเลข2ตัวพร้อมรวยได้แก่06ตรงกับเลขทะเบียนรถพิธีสวนสนามนะคะสำหรับ06 03และ09ค่ะต้องบอกว่า6กับ9ตัวเดียวกันงวดที่แล้วถ้าใครดูรายการอาจารย์ส้มในทุก EP จะรู้ว่าถ้าซื้อ91ก็ต้องซื้อ61กันไว้นะคะสำหรับงวดนี้เหมือนกันค่ะซื้อ06ก็ต้องซื้อ09ไว้ด้วยเพราะเลข9ตอนนี้ดังมากๆเลยค่ะจับคู่รวยนะคะอีก3ตัวได้แก่63 69แล้วก็39เลขหลักนี้ยังเน้นบนค่ะที่มาแรงๆแล้วก็หลายคนจับตาดูก็คือ36กับ39คนตามเยอะมากๆเลยนะคะคาดว่าจะออกในงวดนี้เลยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลใบเลขตรงๆแบบนี้1กับ0มาแน่นอนปักหลัก 100% อย่างน้อยๆ1ตัวแต่ถ้าจะให้อาจารย์ส้มฟันธงในรายการอาจารย์ส้มวิเคราะห์ปกสลากขอฟันธงว่าเลข1มีโอกาสมาถึง 99% เลยค่ะอย่าลืมนะคะใครที่ดูรายการอาจารย์ส้มวิเคราะห์ปกสลากถ้าอยากจะได้เลขฟรี3ตัวตรงและ2ตัวล่างอยากจะได้เลขทั้งหวยไทยหวยลาวแบบฟรีๆเลยนะคะทักมาหาอาจารย์ส้มได้เลยปรึกษาพูดคุยเรื่องของตัวเลขตัวไหนมาแรงตัวไหนน่าซื้อตัวไหนน่าเล่นตัวไหนน่าลงทุนทั้งหวยรัฐบาลไทยและหวยลาวทักมาที่แอดส้ม FC นะคะต้องมีแอดนำหน้ากดเพิ่มเพื่อนเข้ามาหาอาจารย์ส้มแล้วเราจะทักกันพูดคุยกันในไลน์ส่วนตัวของอาจารย์ส้มค่ะสำหรับวันรัฐธรรมนูญของประเทศไทยก็ถือว่าเป็นวันระลึกถึงในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามในวันที่ 10 ธันวาคม 2475 นั่นเองค่ะซึ่งรัฐธรรมนูญของอาณาจักรสยามนะคะเกิดขึ้นครั้งแรกฉบับแรกและฉบับถาวรก็คือปี 2475 นั่นเองค่ะรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวนะคะวันที่ 27 มิถุนายน 2475 แต่ถ้าเป็นฉบับแรกของประเทศไทยคือวันที่ 10 ธันวาคม 2475 เพราะฉะนั้น 475 งวดนี้แรง 475 574 547 ทุกกลับอัดทุกประตูใครหาซื้อได้ทั้ง N3 และ L6 ในแอปเป๋าตังวันนี้รูดเลยนะคะ 475 574 หรือ 547 ได้หมดเลยขอให้ซื้อพศปีพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามค่ะและถึงเวลานี้นะคะก็ก่อตั้งยาวนานมากๆถึง 92 ปีนะคะ 92 ย่าง 93 เพราะฉะนั้นจะซื้อหวยเนี่ยต้องซื้อ 9262 9363 ต้องซื้อ 4 ตัวนี้นะคะถ้าจะซื้ออายุครบรอบรัฐธรรมนูญค่ะและรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก็คือฉบับที่ 20 หรือ 20 นะคะประกาศใช้วันที่ 6 เมษายน 2560 ทั้งหมด 279 มาตราค่ะโดยแบ่งออกมาเป็น 16 หมวดเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ส้มก็จะสรุปเลขเด็ดของเลขเกี่ยวกับวันรัฐธรรมนูญให้เลยนะคะก็คือ 3 ตัวตรง 475 276 604 สำหรับ 2 ตัวที่จะต้องซื้อตีเลขออกมาเป็น 27 92 79 60 และตัวสุดท้ายตัวที่มาแรงคือ 75 นั่นเองค่ะอย่าลืมนะคะใครที่อยากจะปรึกษาอาจารย์ส้มทักมาด่วนเลยนะคะทั้งหวยไทยหวยลาวส่งให้ฟรีทุกวันค่ะและแน่นอนใครอยากได้เลขวิ่งเลข3ตัวบน2ตัวล่างแบบจัดเต็มตัวไหนกันแน่ที่จะมาแรงอยากจะให้เน้นให้ทักมาหาอาจารย์ส้มด่วนที่สุดและไวที่สุดที่แอดส้ม FC นะคะแอดส้ม FC เท่านั้นค่ะและเราจะต้องรู้จักบุคคลสำคัญท่านนี้ถ้าพูดถึงรัฐธรรมนูญจะต้องรู้จักพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 7 ค่ะวันพระราชสมภพก็คือ 8 พฤศจิกายน 2436 ตรงกับวันพุธแรม 14 ค่ำเดือน 11 ปีมะเสงนะคะซึ่งก็คือปีหน้านั่นเองค่ะวันพระราชสมภพนะคะจะตีเลขได้เป็น4ตัวก็คือ 4183 นั่นเองนะคะมีอยู่แค่4ตัวนี้ถ้าจะจับคู่เล่นก็คือ 41 48 43 18 13 แล้วก็ 83 ค่ะในหลวงรัชกาลที่ 7 สวรรคตวันที่ 30 พฤษภาคม 2484 โดยมีพระชนมพรรษา 47 ถึง 48 พรรษาค่ะขึ้นครองราชย์วันที่ 26 พฤศจิกายน 2468 ถึง 2 มีนาคม 2479 นะคะครองราชย์ 9 ปี 96 วันหรือ 996699 นะคะแน่นอนว่าใครที่ดูรายการนี้อยู่ก็จะได้รับความรวยความมงคลแน่นอนเพราะว่าถ้าพูดถึงรัฐธรรมนูญ1ตัวเลขที่จะต้องนึกถึงคือในหลวงรัชกาลที่ 7 งวดนี้ก็อยากให้เน้น 7 เป็นเลขมงคลค่ะในหลวงรัชกาลที่ 7 หรือสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะมีวันราชาภิเษกก็คือวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2496 นั่นเองค่ะตัวเลขหลายตัวนี้หลายคนก็ยังงงอยู่ว่าจะซื้อตัวไหนดีถ้าให้แนะนำขอให้มี 7 ไว้ก่อนนะคะเพราะว่าถ้าพูดถึงวันรัฐธรรมนูญต้องนึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 7 ค่ะที่เห็นอยู่บนปกสลากแบบนี้นอกจากพานรัฐธรรมนูญที่วางตั้งเป็นสง่าด้านบนแล้วยังเห็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอีกด้วยนะคะอนุสาวรีย์อยู่ถนนราชดำเนินอยู่กลางกับถนนดินสอเขตพระนครกรุงเทพนะคะซึ่งสร้างขึ้นเพื่อรำลึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองของอาณาจักรสยามเป็นระบอบประชาธิปไตยอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็จะเป็นจุดศูนย์กลางในการเปลี่ยนแปลงการปกครองนั่นเองค่ะวางศิลาฤกษ์ 24 มิถุนายน 2482 ก่อสร้างในเดือนกรกฎาคมและมีพิธีเปิดก็คือ 24 มิถุนายน 2483 1 ปีนั่นเองนะคะโดยเหตุการณ์สำคัญที่พูดถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็คือ 14 ตุลาคม 2516 วันมหาปิติ 6 ตุลาคม 2519 พฤษภาธมิฬนั่นเองค่ะและแล้ววันนี้อาจารย์ส้มก็จะตีเลขเด็ดให้เลยนะคะเผื่อว่าใครอยากจะตีเลขที่เกี่ยวกับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็จะตีเลขเป็น 482 483 519 และ 2 ตัวก็คือ 1406 เลขทะเบียนรถพระที่นั่งนะคะ 19 เลขดังถ้าชอบเลข 3 ตัวนี้ให้ซื้อเน้นรางวัลเลขท้าย 2 ตัวค่ะจัดเต็มได้เลยคนละ 5 ใบค่ะทิ้งท้ายกันด้วยความโชคดีใครที่ฝันว่าได้ขึ้นลงขึ้นศาลนะคะใครที่ฝันเกี่ยวกับคดีความต่างๆนะคะฝันนี้บางคนคิดว่าเป็นฝันไม่ดีแต่จริงๆแล้วฝันนี้จะกลายเป็นดีขึ้นมาทันทีค่ะเพราะว่าจะมีการชนะคดีความและก็จะได้รับความสุขจะมีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาในบ้านหรือบางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศถ้าฝันเกี่ยวกับศาลนะคะจะได้เกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งบารมีเลขเด็ด2ตัวก็คือ 450582 แล้วก็57ซึ่ง57เนี่ยตรงกับเลขพศของรัฐธรรมนูญฉบับแรกเลยนะคะก็คือ2475นั่นเองค่ะสำหรับเลขเด็ด3ตัว578 450เลขดังนะคะ485อายุกองสลากค่ะใครที่ชอบตัวไหนก็จัดไปเลยตามดวงเลยนะคะรอบนี้เลขทำนายฝันค่ะเอาล่ะวันนี้นะคะอาจารย์ส้มก็วิเคราะห์ปกสลากให้ดูอย่างที่บอกว่ายังไงก็แล้วแต่1ยังเป็น 99% ถ้าอยากรู้ว่า1คู่กับอะไรให้พิมพ์1มาที่ใต้คลิปนี้ด่วนๆเลยนะคะก่อนวันหวยออก1วันอาจารย์ส้มจะเข้าไปตอบกลับในทุกคอมเมนต์สำหรับใครที่พิมพ์1มาแล้วก็จะได้รู้เลข1หางเดียวเท่านั้นว่า1จะมาคู่กับเลขตัวไหนกันแน่รอปักหลักกันได้เลยนะคะเพราะว่าเลข1คู่กับเลขอะไรถึงจะรวยรับทรัพย์ถูกหวยรางวัลใหญ่ค่ะสำหรับใครที่ดูอยู่อยากรู้แบบรวดเร็วนะคะแล้วก็อยากจะได้เลขฟรีหลายๆช่องทางเข้ามาหาอาจารย์ส้มทักมาด่วนที่สุดเลยค่ะที่แอดส้ม FC ID Line @ส้ม FC มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ ทุกครั้งจะต้องกดเพิ่มเพื่อนเข้ามาถึงจะได้รับตัวเลขฟรีค่ะ และวันนี้ก็ต้องบอกว่าใครที่ดูรายการอาจารย์ส้มวิเคราะห์ปกสลากและพิมพ์คำว่า1เข้ามา รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าจะรวยมีโชคจากเลข1ในงวดนี้มั่นใจมากๆว่ากองสลากจะแอบใบเลขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้คนไทยทุกคนรวยทั่วประเทศอย่างแน่นอนค่ะ เอาล่ะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วกับรายการอาจารย์ส้มวิเคราะห์ปกสลากนะคะ ใครที่ดูอยู่อย่าลืมนะคะเลข1รอรวยได้เลยสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณที่ติดตามรับชม และสามารถกดติดตามอาจารย์ส้มและดูรายการอาจารย์ส้มได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok